สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมีของเด็ดมาให้ดูกัน มอเตอร์ไซค์คันสีม่วง โครเมียมที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันคือ Honda Valkyrie Rune รหัส NRX 1800 นี่คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่พิเศษ และบ้าคลั่งที่สุดของ Honda ที่เคยผลิตออกมาเลยก็ว่าได้ครับ ดีไซน์ระดับเทพที่ไม่สนต้นทุน เพื่อนๆดูงานออกแบบของมันสิครับ สไตล์มันคือ Factory Custom ที่ Honda ทำออกมาจากโรงงาน ไม่ใช่รถแต่งนะครับ ลุคของมันคือ การผสมผสานระหว่างรถ hot rod ยุค 50 เข้ากับยานยนต์จากอนาคต สิ่งที่ทำให้ Rune โคตรพรีเมียมคือรายละเอียดครับ โครเมียมคือวาววับไปทั้งคัน งานสีเคลือบม่วงๆ นี่คือโคตรเนียบ ทุกชิ้นส่วนถูกทำมาอย่างปราณีต ไม่มีพลาสติกกิ๊กก๊อก มาทำให้เสียอารมณ์เลยแม้แต่นิดเดียว มันคือการทำมอเตอร์ไซค์ที่ Honda บอกว่า กูจะทำสิ่งที่ดีที่สุด ต้นทุนช่างมัน หัวใจ 6 สูบที่คำรามอย่างมีระดับ แต่หัวใจหลักที่ทำให้ Rune ทรงพลังและแตกต่างคือ เครื่องยนต์ Flat Six สูบนอน ขนาด 1,832 ซีซี ที่ยกมาจาก Honda Goldwing 6 สูบเต็มๆเลยครับเพื่อนๆ และเวลาสตาร์ทนะครับ เสียงท่อมันจะไม่ใช่เสียงแบบรถ cruiser V-twin ทั่วไป แต่มันจะเป็นเสียงรถ 6 สูบที่นุ่ม มีพลัง และโคตรมีระดับ มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับขี่สัตว์ประหลาด ที่ถูกขัดเกลามาอย่างดี มันคือความหรูหราที่มาพร้อมกับพละกำลังมหาศาล ตำนานการผลิตที่โคตร rare ความสุดยอดของ Rune ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ Honda ยังใส่เทคโนโลยีวิศวกรรมที่ไม่เหมือนใครเข้ามาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าแบบ Trailing Link ที่ล้ำๆหรือสวิงอาร์มเดี่ยวข้างหลังทำให้มันดูสะอาดตา และโชว์ล้อสวยๆแบบเต็มๆ และนี่คือเหตุผลที่มันโคตรแพงและโคตร rare ครับ Rune ถูกผลิตออกมาในจำนวนที่จำกัดมากๆ มีแค่ประมาณ 1,200 คันทั่วโลกเท่านั้น เพราะเป้าหมายหลักของ Honda คือ การโชว์ศักยภาพ ไม่ใช่แค่การทำกำไร มีคนเมาส์กันว่า ต้นทุนผลิต 1 คัน สูงกว่าราคาขายหลายเท่าเลยครับ สรุปเลยนะครับเพื่อนๆ Honda Valkyrie Rune คันนี้ มันคือตำนานที่ยังมีชีวิต เป็นบทพิสูจน์ว่า Honda กล้าที่จะแหกกรอบ และสร้างสรรค์สิ่งที่บ้าคลั่งได้ ใครที่มีไว้ครอบครอง ถือว่าคือเจ้าของของสะสมระดับโลกอย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับดีไซน์ที่กล้าหาญของ Valkyrie Rune คันนี้บ้าง ชอบหรือไม่ชอบครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดเจ๋งของมอเตอร์ไซค์อีกเพียบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ